สนามบางแสนสวยที่สุดจริงๆแต่แฝงไว้ด้วยอันตรายจริงๆครับผม มันคือ street circuit อะเนาะทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดแม้กระทั่งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เป็นไปได้หมดมันเป็นอะไรที่นักแข่งต้องมีความระมัดระวังกันเองเยอะมากแล้วพลาดนี่คือเราชน นั้นเราก็มาที่ practice หนึ่งเนี่ยเราก็ลงไปซ้อมที่1นี่ยังทำเวลาได้ไม่ดียังไม่เจอยังไม่รู้จัก track เพราะว่า condition track เปลี่ยนไปจากปีที่แล้วพอสมควร practice ที่2เนี่ย เวลาดีขึ้นมาครับเพราะว่าเราจับ condition track มากขึ้นแล้วเราปรับ setting เริ่มลงตัวเวลาดีขึ้นมาแต่ผมยังมีความกลัวอยู่ และด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาได้มาซ้อมทำให้ผมไม่ชินกับการแข่งขัน เวลามาทีไรก็ตื่นสนามที qualify ทีไรเละเทะทุกทีแต่วันแข่งก็จะใจเย็นลงแต่วัน qualify เนี่ยสังเกตได้จากที่ผ่านมาเลยลนลานเละเทะแต่พอเวลาขับแข่งจริงขับทำเวลากลับมา race pace ตัวเองได้ วันศุกร์เป็น race ที่5ของรายการ เกิดอุบัติเหตุในนาทีที่15ชนที่ที15หน้าขวาเข้าก็คือรถเกิดล้อแตก
ยางต้องเปลี่ยนไหมโอ้ยโอ้แม็กแตกพี่
เปลี่ยนล้อกันซ่อมมาเรียบร้อยแล้วออกไปใหม่ หมุนอีกรอบมันคือตอน T2 ด้วยความที่ว่ารถมันชนไปแล้วครับ balance ทุกอย่างมันเสียหมดเขาตั้งศูนย์อะไรมาใหม่มันพังหมดเลยอย่างนี้ก็เลยไม่จบการแข่งขันตัดสินใจกันว่างั้นเก็บรถดีกว่าเอาไว้สู้กันใหม่ใน race ที่6ดีกว่า อย่างที่รู้กันนะครับก็คือ จบที่ 11 แต่ส่วนของผมเนี่ยลงไปเนี่ย เป็น DNC คือ Did not qualify คือไม่สามารถจะทำเวลาตามกลุ่มผู้นำได้เพราะว่าได้ออกไปได้แค่2รอบแล้วเกิดธงแดงขึ้นทำให้เราไม่มีการจัดอันดับเกิดขึ้น แต่ด้วยเวลาที่เราทำไว้รอบแรกเนี่ยมันทำให้เราอยู่อันดับที่12ก็เลยได้ออกจุดที่12ใน race ที่6ครับผม เป็นผมออกไปนำก่อนออกไปเริ่มสตาร์ทก่อนสตาร์ทก็ขับรถไม่เหมือนเดิม ด้วยความที่มันชนไปนะครับเราก็ไม่สามารถจะ control ได้ดีแต่ก็เราสามารถขับทำเวลาได้อยู่ใน condition ที่เราสามารถจะไปเต็มที่ของเราได้แค่นั้นเองเราก็ไปของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนผู้จัดการปิงสั่งว่าเราจะยังไงดีเราจะเข้า pit ตอนนี้ไหมหรือว่าจะรออีก 2-3 รอบหลังจาก SC เข้ามาก่อนรอบหนึ่งนะครับพอ SC ออกไปเนี่ยเราขับตาม safety car อยู่ผมบอกว่าให้พี่ปิงผมขออีก2รอบได้ไหมผมขอลองอีกสักหน่อยเผื่อผมจะขึ้นไปได้อ่ะพี่ปิงบอกจัดไปงั้นเราลุยเลยก็เลยลงไปได้อีก2รอบคุยกันใหม่รอบหนึ่งเฮ้ยพี่มันรู้สึกมันน่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยกับคนอื่นมันเป็นแผนที่เราต้องคิดขึ้นมาทันทีพี่ปิงสั่งเข้าทันทีเลย T4 T5 เนี่ย safety car ขึ้นโหถือว่าโชคดีมากที่เราตัดสินใจเข้าตอนนั้น ทำให้เราสามารถขึ้นไปกลุ่มผู้นำได้ เหมือนกับ undercut ใน pit เลยอ่ะ เพราะคนอื่นบางคนยังไม่ได้เข้าอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เสียโอกาสไป จากนั้นก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คันหน้าเกิดมีปัญหาต้องเข้า pit เราก็เลยได้ขึ้นมาเป็นที่3จากนั้นก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คันหน้าเกิดมีปัญหาต้องเข้า pit เราก็เลยได้ขึ้นมาเป็นที่4เราก็จบที่4 overall ไปถามว่าพอใจไหมดีกว่าไม่มีอะไรติดมือกลับบ้านครับสนามนี้ มันเริ่มสนุกมันเริ่ม enjoy กับการแข่งขันพอมา enjoy ปุ๊บเนี่ยเราจะไปด้วยตาม feel ของเรา ติดตามดูพวกเราต่อไปนะครับว่าพวกเราบันเทิงใจจะไปได้ถึงขนาดไหนกัน ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ Nexzter นะครับผ้าเบรกคุณภาพนะครับแล้วก็มีบูธมาเปิดมีกาแฟให้เราดื่มนะครับวันนี้ทุกอย่างเตรียมมาพร้อมหมดของโชว์อะไรทุกอย่างมีหมดผ้าเบรกต่างๆนะอย่าลองดูได้นะครับ ผ้าเบรก Nexzter ใช้ได้ดีจริงๆเบรกอยู่ทุกโค้งเอาอยู่ทุกท่าครับ แล้วก็น้ำมันเครื่อง Mobil 1นะครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับน้ำมันเครื่องระดับโลกที่ F1 เลือกใช้เราก็เลยเอามาใช้ใส่รถเราเองถามว่าดีไหมสุดยอดถ่ายออกมาใสแจ๋วเครื่องไม่เคยมีปัญหาจากน้ำมันเครื่องเลยลูกหมากตอง3ช่วงล่างตอง3ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราใช้มาบำรุงรักษารถเราไม่ว่าจะเป็นปีกนกลูกหมากบูชต่างๆนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่อัดแอสซี่กันชนได้ใช้บริการแล้วเพราะว่าแตกไปแล้วพี่อัดขออนุญาตขออีก2ชุดครับผมแล้วก็มี Rush and Race by PD16 นะครับเป็นงานเหมือน car club จะมีทุกปีนะครับผมจัดร่วมกันระหว่าง Nexzter แล้วก็ Rush and Race นะครับจะเป็นงานอีเวนท์ที่สามารถเอารถบ้านมาวิ่งได้เป็น track day นะครับผมยังไงก็ลองฝากติดตามดูครับเดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมกันแล้วก็สปอนเซอร์หลักของผมโดยส่วนตัวเองคือร้าน Rommai Rimna นะครับร้านอาหารไทยที่อยู่พุทธมณฑลสาย5นะครับแล้วก็ผมเป็นเชฟเองยังไงก็ลองไปชิมอาหารที่ร้านดูนะครับผมอร่อยแน่นอนครับการันตี